มีหลายคนเชื่อว่า ถ้าเราไม่ใช้เทคโนโลยี สมัยใหม่ ไม่ใช้เครื่องจักร ไม่ใช้ เทคโนโลยีที่เรียกว่าการตัดต่อพันธุกรรมหรือ จี เอ็ม โอ จะทำให้ เราไม่สามารถที่จะผลิตอาหารเลี้ยงประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้ คนจำนวนมากเชื่ออย่างนั้น นักวิชาการนักการเมืองไม่น้อย ที่ยืนยันว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้น เพราะเขาให้เหตุผลว่า การเกษตรที่เราทำอยู่แล้ว เราไม่สามารถที่จะผลิตได้มากพอที่จะเลี้ยงประชากรโลกที่เพิ่มขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้น การใช้เทคโนโลยี ขั้นสูง การตัดต่อพันธุกรรม จะทำให้เราสร้างพันธุ์พืชใหม่ ที่ต้านทานต่อความแห้งแล้งที่จะเกิดขึ้นต้านทานต่อโรคภัยทั้งหลายแล้วก็ให้ผลผลิตสูง ผมฟังแล้ว ก็น่าเชื่ออย่างนั้นอยู่ แต่จากประสบการณ์ในชีวิตจริงเนี่ย การที่ได้เป็นเกษตรกรมาเป็นเวลายาวนานเนี่ย ผมพบว่า เทคโนโลยีเหล่านั้น คือสิ่งที่จะทำให้เกิดความอดอยากขาดแคลน คือสิ่งที่จะทำให้ เราเลี้ยงประชากรโลกไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเทคโนโลยีเหล่านั้น ราคาแพงมาก และก็ใช้ ทุนสูงมาก นอกจากใช้เงินทุนที่เป็นเงินสูงแล้วยังใช้ทรัพยากร สูงด้วย เพราะเทคโนโลยีเหล่านั้นต้องใช้ ไฟฟ้าใช้พลังงาน สูงใช้น้ำมันเยอะ ใช้ระบบการเพาะปลูกที่จะต้อง ใช้ระบบชลประทานแบบเข้มข้น เพราะว่าพืช ตัดต่อพันธุกรรมพืช ที่พัฒนามาด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงเนี่ย มันจะต้องดูแลยิ่งกว่าลูก ต้องมีชลประทานให้มัน ต้องมีอาหารให้มันให้พอให้มาก และมันผลิตอาหารเองไม่ได้ มันกินง่ายๆไม่ได้ เหมือนเราเลี้ยงวัวขุนเนี่ย คนที่เลี้ยงวัวขุน ต้องดูแลยิ่งกว่าลูก ต้องเอาอาหารไปป้อนมัน อาหารจะต้องดี มันจึงจะโตโคขุนตัวหนึ่ง เก้าหมื่น บาทแสนบาท แต่ลงทุน ก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ แต่ถ้าเลี้ยงวัวบ้านเนี่ย แทบจะไม่ได้จ่ายเงินเลย ปล่อยให้มันกินใบไม้กินหญ้ากินฟางแป๊บเดียวมันโตอย่างรวดเร็ว นี่คือความแตกต่าง ที่ ทำให้เห็นว่าการพัฒนาพันธุ์โดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูงในปัจจุบันเนี่ย มันทำให้เราต้องจ่ายแพงขึ้นลงทุนแพงขึ้นใช้ทรัพยากรมากขึ้น แต่คนจะกินของแพงๆอย่างนั้นไม่ได้ ก็เลยต้อง ขายถูกลง พอขายถูกลงก็ทำให้ขาดทุน อยู่ไม่ได้ พอจะทำให้ขาดทุนอยู่ไม่ได้ปุ๊บ รัฐบาล ก็จะเห็นว่าเราจะไม่มีอาหารพอจะทำให้เกิด ภัยพิบัติเกิดการลุกฮือขึ้นมาสู้ ของคนยากจน ก็เลยต้องเอาเงินภาษีมา อุดหนุน คนที่ทำเกษตรเพื่อให้ราคาผลผลิตมันต่ำกว่าทุน อันเนี้ย คือสิ่งที่ทำให้ผมเห็นว่าการเกษตรโดยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ในการพัฒนามันเนี่ย มันอยู่ไม่ได้จริง และก็เขาบอกว่า ถ้าเราไม่ใช้เทคโนโลยีเนี่ย เราจะ ผลิตอาหารเลี้ยงประชากรโลกไม่ได้เพราะเราจะต้องพัฒนาพันธุ์ที่ทนแล้งทนโรคให้ผลผลิตสูง แต่เทคโนโลยีที่เราทำทุกวันเนี่ย มันไม่ได้ให้ผลผลิตมากไปกว่าการพัฒนาพันธุ์แบบบ้านๆเลย เราไปดูได้ในอเมริกาในยุโรปในหลายๆที่เนี่ย เขา ไม่ได้ เพิ่มผลผลิตมากกว่าที่เราพัฒนาโดยการคัดเลือกแบบธรรมชาติที่เราทำมาเลย สิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความอดอยากขาดแคลนในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องของการ ขาดแคลนเทคโนโลยีขั้นสูง ไม่ใช่เรื่องของการที่ เรา จะต้องพึ่งพิง นักวิชาการนักวิทยาศาสตร์ที่ราคาแพงทั้งหลายเหล่านั้น แต่ปัญหาหลักๆที่ทำให้เกิดความขาดแคลนในวันนี้คือการผูกขาดอาหาร ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือบริษัทที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์พัฒนา พันธุ์เหล่านี้ เขาเป็นเจ้าของ ปุ๋ยเป็นเจ้าของยาเป็นเจ้าของเครื่องจักรเป็นเจ้าของ ทุกอย่าง นอกจากนั้นเขายังเป็นเจ้าของตลาดเป็นผู้แปรรูปอาหารอีกด้วย ฉะนั้นบริษัทเหล่านี้แหละ ที่ทำการ ผูกขาดอาหารทั้งหมด และบริษัทเหล่านี้แหละที่ฝึกให้ผู้บริโภคหรือคนทั่วไปเนี่ยกินเฉพาะอาหารที่เขาเป็นเจ้าของมัน ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆอย่างประเทศไทยเราเนี่ย เรามีผักเยอะแยะเป็นร้อยๆชนิดที่เรากินต่อปีในสมัย สามสิบปีย้อนหลังกลับไป เรามีปลาเป็นพันชนิด ในแต่ละแม่น้ำ แต่ละปีเนี่ยคนไทยคนหนึ่งกินปลาไม่ต่ำกว่าร้อยชนิด กินไก่ไม่รู้กี่สายพันธุ์ กินหมูไม่รู้กี่สายพันธุ์กินผักไม่รู้กี่ร้อยอย่าง นั่นคือชีวิตที่เราเป็นอยู่เมื่อสามสิบปีย้อนหลังกลับไป แต่วันนี้เมื่อมีการผูกขาดอาหารผูกขาดเมล็ดพันธุ์ผูกขาดเทคนิค การเกษตรขึ้นมาเนี่ย มัน ทำให้ คนทั้งประเทศ ถูกฝึกให้กินไก่พันเดียวกินหมูพันเดียว กินปลา แม่น้ำจืดเนี่ยกินปลาอยู่สามอย่างปลาดุกปลานิลและปลาทับทิม กินผักแค่ผักบุ้งผักคะน้าผักกาดขาวและกะหล่ำผักสลัด เรากินอยู่แค่นี้ ทีนี้คนก็เลยต้องปลูกแค่นี้ เพราะ เขาเป็นเจ้าของตลาดเป็นผู้ผลิตอาหาร เขาก็เอาเฉพาะที่เขาเป็นเจ้าของพันธุ์มามาขายในตลาดแล้วก็มาส่งเสริมให้คนกิน เด็กเกิดขึ้นมาก็ต้องกินไก่พันธุ์นี้กินหมูพันธุ์นี้ไม่กินอย่างอื่นเลย โตขึ้นมาปุ๊บ กินปลากดไม่เป็นกินปลาขยงไม่เป็น กินปลาฉลาดไม่เป็น กินปลาหมอไม่เป็น กินเป็นอย่างเดียวคือปลาทับทิมปลาดุกและปลานิล กินเป็นอย่างเดียวคือหมูไก่ และไข่ วันนี้คนทั้งประเทศจึงกินไข่เจียวทุกวันครับ ไม่มีไข่เจียวตาย ออกไปนอกบ้านก็กะเพราไก่ไข่ดาวหรือไม่ก็หมูทอดกระเทียมพริกไทยหรือไม่ก็ข้าวขาหมูเราก็วนเวียนอยู่แค่หมูไก่ไข่ ผักไม่กี่อย่าง และพอเกิดวิกฤตขึ้นมาเกิดโรคระบาดหมูขึ้นมาปุ๊บ หมูแพงเดือดร้อนกันทั้งประเทศ เดือดร้อนได้ยังไงในเมื่อประเทศไทยเต็มไปด้วยอาหาร เนี่ยเต็มไปหมดเลยมีพริกมีมะเขือมี กล้วยมีอะไรต้นกล้วยเป็นอาหารมายาวนานมากวันนี้คนกินต้นกล้วยไม่เป็นคนกินตำลึงไม่เป็นกินผักชะอมไม่เป็นกินได้แต่หมูเราจะกินหมูเราจะกินไก่เราจะกินไข่เจียว เราจะกินแค่นี้ เพราะอะไรเพราะเราฝึกถูกฝึกให้กินแค่นี้ มาตลอดชีวิตเราจึงกินอย่างอื่นไม่เป็น นี่ต่างหากที่ทำให้เกิดความอดอยากขาดแคลน พอโรคเป็นไข้หวัด หมู หมูเป็นไข้หวัดเป็นโรค ไข้หวัดขึ้นมาปุ๊บหมูตายทั่วประเทศ แล้วเราก็บอกว่าเราขาดแคลนอาหาร อาหารไม่ได้ขาดแคลน แต่เราไม่กินอาหารอื่น เรากินเฉพาะอาหารที่บริษัทเขาเป็นพันเป็นเจ้าของพันธุ์มันเท่านั้น พอเขาไม่มีอาหารให้เรากินเราก็เดือดร้อนเราก็บอกว่าเราอดอยากนี่แหละที่จะทำให้เราอดอยากและอดตายท่ามกลางอาหาร ฉะนั้น โลกนี้เราไม่เคยขาดแคลนอาหารอาหารที่มีอยู่บนโลกใบนี้สามารถเลี้ยงคนได้มากกว่าสี่เท่าห้าเท่าที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้ ถ้าเรา ไม่ผูกขาดอาหาร ถ้าเราจัดการอาหารให้มันถูกต้องเป็นจริงและเป็นธรรมและเป็นธรรมชาติ แต่วันนี้ การจัดการอาหารอยู่ในมือของกลุ่มคนเล็กๆกลุ่มหนึ่ง ที่ใช้เจ้าหน้าที่ของรัฐใช้นักการเมืองเป็นเครื่องมือ ในการที่จะผูกขาดอาหารในการฝึก ให้ผู้บริโภคกินเฉพาะพันธุ์ที่เขาเป็นเจ้าของมัน โดยการคุมตลาดยึดครองตลาดขายเฉพาะที่เขาเป็นเจ้าของพันธุ์พืชพื้นบ้านจะไม่ค่อยได้มีการขายในตลาด ก็ทำให้คน ที่อายุมากแล้วเนี่ยเคยกินผักพื้นบ้านได้หลายชนิดแต่พอเข้าไปในห้าง มันหากินไม่ค่อยได้มันไม่มีก็เลยต้องกินแบบนี้กินแบบนี้กินแบบนี้ในที่สุดก็ลืมผักพื้นบ้านไป ลืมปลาพื้นบ้านหลายๆชนิดไป และมันก็ ทำให้เรากินมันไม่เป็นคนรุ่นใหม่กินมันไม่เป็น หมูแพงของแพง อาหารขาดแคลน มันก็มีหลายปัจจัยแต่ปัจจัยหลักมันเกิดจากการขาดแคลนเกิดจากการผูกขาดครับ และวันนี้ กลุ่มบริษัท เล็กๆที่ยึดครองอาหารเหล่านี้ ต้องการที่จะผูกขาด อาหารให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เขาทำก็คือเขาใช้โรคระบาด ใช้รัฐบาล ใช้นักการเมืองเป็นเครื่องมือในการ กำจัด คู่แข่งรายเล็กรายน้อยกำจัดเกษตรกรตกรรายย่อย กำจัดออกไป โดยให้รัฐบาลออก มาตรการใหม่ เพื่อทำให้ อัปเกรดระบบการผลิต ฟาร์มจะต้องมีมาตรฐานคำว่ามาตรฐานนี่หมายถึงต้องจ่ายเงินมากขึ้น เขาเคยเลี้ยงไก่ตามใต้ถุนบ้านตามนั่นตามนี่เลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ เขาบอกว่าไม่มีมาตรฐาน ต่อไปถ้าโรค ไข้หวัดนกระบาดปุ๊บ คนก็จะเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้ เขาก็จะให้นักการเมือง ข้าราชการออกกฎหมายใหม่ขึ้นมา และก็บอกว่าจะต้องเลี้ยงในฟาร์มปิด ที่มีระบบ ควบคุมดูแลอย่างดี เป็ดที่เคยอยู่ตามทุ่งนาจะต้องไปอยู่ในห้องเล็กๆ ไก่ที่เคยวิ่งอย่างสนุกสนานสุขภาพดีแข็งแรง ก็ต้องเอาไปขังไว้ในกรงเล็กๆ หมูที่เคยวิ่งขุดคุ้ยนั่นขุดคุ้ยนี่ได้ออกกำลังร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ก็จะถูกให้ไปอยู่ในซองเล็กๆที่เดินไม่ได้ นั่นแหละที่เขาเรียกว่ามาตรฐาน ซึ่งซองเล็กๆเหล่านั้นในห้องแอร์จะต้องจ่ายเงินที่แพงมาก เกษตรกรก็จะทำไม่ได้ แล้ว เขาก็จะถูกผูกขาดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศที่พัฒนามาแล้วหลายๆประเทศ และประเทศไทยก็จะเดินตามตรงนั้น ฉะนั้นทุกครั้งที่ เกิดโรคระบาดขึ้นมาเนี่ยโรคระบาดของสัตว์มันเป็นเรื่องปกติ คนแต่ก่อนเรียกว่าโรคหา หาลง มันลงอยู่เรื่อยๆครับ หาลง มันก็ตาย สัตว์ก็ตาย แต่ที่แข็งแรงมันก็เหลืออยู่ การที่สัตว์มันได้อยู่แบบธรรมชาติมันก็แข็งแรง แต่ว่าพอเอามาเลี้ยงในกรงปุ๊บ มันก็อ่อนแอลง มันก็ตายมากขึ้น ฉะนั้น จึงมีมาตรการให้ อัปเกรด ระบบการเลี้ยงเพื่อให้ได้มาตรฐาน นี่คือเครื่องมือในการกำจัดเกษตรกรตะกรรายย่อย เพื่อให้เขาหายไปตายไปตายไปกำจัดบริษัทเล็กๆน้อยๆที่ทุนไม่ถึงจะต้องตายไปหายไป ให้มันเหลือแต่เขาคนเดียว นี่แหละคือที่มาของคำว่าการขาดแคลนอาหารที่จะเลี้ยงประชากรโลก มันไม่ใช่เราขาดแคลนเทคโนโลยี จากประสบการณ์ของผมเนี่ย การที่เราทำเกษตรมาเป็นเวลาหลายสิบปี เราพบว่าการพัฒนาเกษตรแบบ ยั่งยืน เกษตรแบบพึ่งตนเอง เกษตรที่หลากหลาย มันทำให้เรา สามารถผลิตอาหารเลี้ยงคนได้มหาศาลมาก โดยไม่ต้องพึ่งเงิน ไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีขั้นสูงมากมาย เราต้องการแค่ เทคโนโลยีที่เหมาะสม เทคโนโลยีที่เหมาะสมคือเทคโนโลยีที่เราทำได้เอง ซ่อมได้เอง แก้ไขได้เอง ควบคุมมันได้เอง และเราก็ปลูกแบบง่ายๆ โดยใช้ธรรมชาติให้มันดูแลกันเอง ปลูกป่าอย่างเดียวเนี่ย ป่าเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่มี พืชพันธุ์เป็นหลายร้อยชนิดในนั้นน่ะมีพืชต้นสูงต้นกลางต้นต่ำเตี้ยเลี่ยดินและใต้ดิน ในนั้นน่ะมันจะมีทั้งพืชผักป่ามีหัวเผือกหัวมันมีหน่อไม้ มีอะไรเต็มไปหมดเลย ป่าเล็กๆแปลงเนี่ย ไม่ได้ลงทุนครับแค่ เอาต้นไม้ไปปลูก เสร็จแล้วก็ตัดหญ้าให้มัน ในหน้าฝน สองเดือนต่อครั้งหนึ่งเท่านั้นเองครับ แล้วมันโตขึ้นมาเราไม่ได้ลงทุนมากเราไม่ต้องไปสร้างห้องแลบเพื่อที่จะสร้าง จี เอ็ม โอ สร้างนั่นสร้างนี่ขึ้นมาไม่ต้องทำสิ่งเหล่านั้นเลย และมันก็จะผลิตอาหารให้เรา ถึงฤดู แล้ง เราก็ไปเอาไข่มดแดงไปเก็บผักติ้วไปเก็บผักหวานไปเก็บนั่นเก็บนี่พอฝนตกลงมานิดหน่อยเก็บหน่อไม้เก็บผักกูดผักน้ำเก็บหน่อหวายเก็บอะไรต่างๆพอเข้าหน้าหนาวเก็บเผือกเก็บมันเก็บว่านเก็บสมุนไพร เราได้อาหารตลอดโดยที่ไม่ต้องทำงานมาก อยากได้บ้านเราก็ไปเอาไม้มาทำบ้านอยากได้ด้ามจอบด้ามเสียมอยากได้เสา เราก็ไปตัดมาใช้ มันให้เราทุกอย่างโดยที่เราไม่ต้องลงทุนอะไรมากเลย แต่เราไม่มีการส่งเสริมพัฒนาการเกษตรแบบนี้เลย เรามุ่งที่จะไปทำเกษตรแบบใหม่ที่ตัดโค่นทุกอย่างทิ้งแล้วก็ปลูกอ้อยอย่างเดียวเอาเครื่องจักรขนาดใหญ่มาปลูก ปลูกเสร็จปุ๊บก็ต้องเอาปุ๋ยเคมีมาลงเสร็จปุ๊บก็ต้องเอายาฆ่าหญ้ามาลงเสร็จปุ๊บก็ต้องเอาเครื่องจักรมาตัด แล้วก็ลงทุนมหาศาลมากแต่ต้องขายอ้อยกิโลละ ไม่กี่บาทครับ นี่หรือคือสิ่งที่จะเลี้ยงประชากรโลก จริงๆแล้วมันเลี้ยง ธุรกิจครับไม่ได้เลี้ยงคน นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่า หลายๆครั้งที่ผมได้ยินคนพูดว่าถ้าเราไม่ใช้เทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงไม่ทำ จี เอ็ม โอ ไม่ใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์ขนาดใหญ่เราจะเลี้ยงประชากรโลกไม่ได้ ผมรู้สึกตลกครับ ว่าคนเหล่านี้ ทำไมคิดได้แค่นี้ในเมื่อมันมีอะไรให้เห็นเยอะเกษตรกรที่ทำเกษตรยั่งยืนเยอะแยะมากทำเป็นตัวอย่างให้เราเห็นเยอะมาก แต่ ไม่มีใครสนใจ อันนี้คือสิ่งที่ผม มึน และงง ก็เลยทำให้พวกเราเนี่ยต้องมาทำกันเอง ลุยกันเอง อย่างโดดเดี่ยว เพราะคนจะมองว่า ไอ้พวกเนี้ยคือพวกที่ ไม่ทำมาหากิน พวกชอบลำบาก เนี่ย คือสิ่งที่ เห็นต่าง เพราะว่าช่วงนี้ผมได้ยินคนมาคุยกับผมเรื่องนี้บ่อยมาก ก็เลยอยากจะคุยเรื่องนี้เพื่อชวนให้คนเอากลับไปคิดอีกครับว่าการพัฒนาเนี่ย มันมีทางเดียวเหรอ มีทางเดียวแค่ว่าเราจะต้องมีเงินเท่านั้นจึงจะพัฒนาได้ใช่ไหม จะต้องลงทุนสูงเท่านั้นใช่ไหมคือสิ่งที่เรียกว่าพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าเจริญก้าวหน้า แต่คนที่ไม่ได้ใช้เงินมากแต่ทำให้มันผลิตได้มากเนี่ย ถือว่าล้าหลังเหรอ นี่คือสิ่งที่อยากจะชวนให้นำไปคิดครับ